เอาล่ะ
Sorry ass D J.
สวัสดีครับวันนี้ผมมึงเงี้ยเสียนว่าวสองตัว วันนี้ว่าวงเดือนเราซ่อมแซมแล้วเราแก้แล้วหลังจากที่มันพัดลงมา แล้วก็ที่ว่าวทองหงแสดงอย่าง มาดูกันว่าจะได้ขึ้นเร็วกว่ากับไปญี่ปุ่นปกติเชียร์เลยแต่มาเลยกันเลย มงมุดอ่ามงตูนเอาเชือกกันมา มาทุกคน ไม่ตกแล้วแน่นะตากล้องอ่าเจ๊งแล้วตากล้องสวย
ไม่แจ้ง
แจ้งแล้วพี่ตูนไหนเอามาเชือก ชู
ชู
ยังไงแต่งแต่หน้าอกนี้อีกหนึ่งวะ
มึงเหยียดสายพันธุ์กัน
ไม่เป็นไรถ้ามันพันนี่แปลว่ามันแพง
ชู
แต่ถ้ามันแพงนี่แปลว่ามันพัน
ยับนิพาน
เออสายพันธุ์
ยังไงแต่งมันเลย ตากล้องแป๊บนึงนะ โอเคไหมตากล้องโอเค ไม่เกี่ยวแล้วแบบนี้มามองตูน เอาคลิปมาเลย
แกเชี่ย
บอกเลยว่าเอาเวลามองตูนอะไร
แล้วบอกแล้วมันพัน
เชือกพัน
ถือไปเลยถือไป ปล่อยปล่อย
ไม่ ไม่ไม่ใช่เชือกร้อยอันนี้
ใช่เชือกแพงนี่พันเลย เห็นไหมมองตูนพันไหมมันนั้น นี่นะเออเนี่ยถือไว้เลย
เล่นไง
ฮะ
เล่นไง
โอ้สบายมากคอยดูเลย มองนั้น นี่เงียดขายอันละร้อยเหลือบาทเอง เงียดขายเนี่ยที่เขา ไปมองตูนลงไปข้างล่างเอามา มาลูกพี่ ทางโยงหมดเลยตอนนี้ สุดยอดแน่นอนตากล้อง แจ้งแล้วข้างหลังไม่มีแล้วผล
สำนักบังเอียด
สุดยอดไหมพี่ตูนตอนนี้สุดยอด ไปพี่ตูน
ไม่ทันได้พูดทีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตูนนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตูนไปเลย ไปเลย ฟางโยงแน่ทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นตอนนี้เสร็จแล้วไปขึ้นวงเดือนหลังนะ ลมพายุนี้เสี่ยงปีกหักแต่ว่าเราก็ สุดยอดเพราะเราเก่งมากและก็หล่อมาก เพราะเป็นมังเงียดเซียนหล่อมากสวยเจ๋งเบง ตายพี่ภูดีพี่ภูจะเสร็จแล้วตายพี่ภูหน่อยพี่ภูทั้งหมดจะเสร็จแล้ว อะไร หก
ก็ดังเลย
ขนาดหางหลุดพี่ตูนยังผูกได้เพราะพี่ตูนแกเซียนเรื่องผูกทุกคน เราใช้เวลาในการผูกแปดสิบวันทุกคนไม่ต้องหวยใจรอไม่ได้ เดี๋ยวผมโทรไปถามพี่ตูนก่อนฮัลโหลพี่ตูนถึงแล้วยัง พี่ตูนบอกว่าอีกแปดสิบวันครับ โอเคดีมากเยี่ยม ตากล้องถ่ายไปฝั่งนู้นแจ้งแล้วพร้อมแล้วเหรอว้าวเดี๋ยวหน่อย เยี่ยม บน หลอดตากล้อง หลอกคุณดีหน่อยตากล้องแล้วก็เองเดินดูดู อ๋อพลิกพลิกพลิกตากล้อง
อ๋อ
พี่ตูน บอกว่าพัดมาแล้วพี่ตูน บนพื้นว่าพัดแล้ว หนักหัวไหมเนาะ พี่ตูน มันหนักหัวไหมเนาะ พี่ตูนโยนใหม่ แต่งเองกันดีด้วย พี่ตูนลงมาแล้ว บน หลอกหลอกอ๋อเรียบร้อยแล้วเดี๋ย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 วพี่ตูนพี่ตูน พี่ตูนเดี๋ยวมันมันเอียงอยู่นิดนึงพี่ตูน ลองแต่งสายไปก่อน
พี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบังวุ้นมาช่วยเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแล้ว
หนักหัวเลยเอาพี่ตูน
โอเคไม่ต้องช่วยอะไรดี
เดี๋ยวมึงไปแต่งสายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปแต่งสายออกก่อนแป๊บนึง มันเอียงนี่มันเอียงนี่มันเอียงนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยว สายยุ่งเลยทุกคน แป๊บนึงนะตากล้องนะ ตากล้องอย่ารีบนะ
อืม
เดี๋ยว ดูก็เหลี่ยมไหนได้ไม่รู้
เองไงเกินเนี่ย
ใช่เองไงเกินเหมือนกันว่า อะไรจากรูปการแล้วนะเดี๋ยวมึงไปดูนะ ไปดูไปเดี๋ยวมึงไปดูเฮ้ยเกือบหลุด ตากล้องถ่ายจากตรงนี้ซูมได้ไหม
ได้
ไป เอาไปดูดิพี่ตูน
เดี๋ยวเราไปรู้ว่า
เดี๋ยวทุกคนเราตัดเองเอาเลยก่อน เพราะเองนี่มันหนักเกิน ตากล้องคัดไว้ก่อน
เอา
มาทุกคน เดี๋ยวมึงไปจัดการเอง ครับ ของเขา อะไรนะ
ไม่ไม่ต้องคัดนะ
ไม่ต้องคัดตากล้องเดี๋ยวมึงไปแต่งสายออกไป เอามาเลยนะพี่ตูน ไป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 กันเลย นะพี่ตูนได้แล้วน้อย ครับ โอเคเดี๋ยวพี่ตูนพี่ตูนถือถือไปนี่เลย จัดไปพี่ตูน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พาลิก เดี๋ยวพี่ตูนเดี๋ยว เตรียมบน
ตรงนี้
คุณดีแล้วก็ธนูก็ดังหน่อยด้วย
ดังมันหลุดไว้
ครับ
อ้าวมือเอ็มเล่นเอ็มดังไม่ใช่เหรอ
ไม่รอยเพื่อดังอี้เลย
ไม่ใช่ดังไม่ใช่เหรอ
อ่าเชียวอ่ะพี่ตูน เอียงอยู่นิดนึงอ่ะพี่ตูน พี่ตูนสายออกมันแย่ พี่ตูน ตูนปาแข็งอ่ะ เอาลงมาแก้สายออกนิดนึงก่อนวะ
ร้อยบ้างเนี่ย
เอาเลยบัง
ฮะ
คิดถึงร้อยอ่ะ
รอยเหรอ เดี๋ยวมึงแก้ก่อนสายออกแย่อยู่นิดนึง พี่ตูนช่วยดึงไงสาว เออ อาวุธก็สาวก็สาวเดี๋ยวเราจะเอาลงมาแก้สายออกนิดนึง
ผมเลยผมสามมาเยอะแล้วให้ไปตูนบ้าง
โอเค
ลงมานี่แหละเอาเอา
พี่ตูนใจเย็น อาวุธสาว
เอา
เลยจังหวะด้วยอาวุธ
สาวสาว
สายอกมันเอียงนิดนึง
สาวสาว
สายอกเอียงนิดเดียว ไหวไหม
ลาบ้า
พอพอพอไม่ต้องไม่ต้องพอปล่อยมือใจนะ เดี๋ยวเราเราเราแก้ไขสายอกสักสามวันทุกคนเดี๋ยวลงมาใหม่
โอ้ ที่หายแล้ว โอ้ย
โอ้โหยังไม่ขึ้นเลย
อุ้ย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  ไม่มีลมแล้วบังเอียด
โอ้
เอ้าบังตูน
ไอ้พวกจัดการคนนี้ดิ
เดี๋ยวบังตูนพาไปใหม่นะ
ให้ถึงมือดิบัง
เออถึงอยู่แล้ว ระวังนอนไส้อยู่นอนไส้อยู่
ผมก็เอง
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว โอ้โหถึงโอ้ย ถึงเลยอ่ะทุกคน ถึงโป๊กอ่ะ นี่ทุกคนดู สายอกมันเอียงอยู่นิดนึง
มึงอยู่ให้ดีดิ
นี่ทุกคนเอียงมากเลยพี่เอียงนิด ใครทำว่าไหนอุเลื่อนวะ
เริน
เรียบร้อย
ตานุสลิบาเย็น
เหนือตัวถึงว่า
ฮ่า ไอ้เย็นไม่เก็บแล้วลูก
ใครเรา
นั่นดิไอ้ยี่ดูไป
อืม
เนี่ยเชือกกันแล้วเหรอ
อืม ไอ้นะ
วะ
ไม่เพื่อเดี๋ยวไงจัดการเอง เอาพี่ตูนมาบนใหม่
นิ่ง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 ไว้ดี
พี่ตูนไป เอาบนใหม่พี่ตูน
ดูตาเดี๋ยวนะ
ไปพี่ตูน
ใจเย็นเลยบ้าง
รอบนี้ทุกคน ตากล้องโอเคไหม ไม่โอเคต้องโอเคตากล้อง
ไอ้นี่มี
เคยป่าวว้าวมาแล้ว
เดี๋ยวเราจะลิงเราจะเป็นลิง
เอาไปพี่ตูนผมเชือกไปด้วย
ลิงบาบุญ
ไปพี่ตูน เชือกนี่มันชอบหมุนนะทุกคนเหรอ พี่ตูนมาไปพี่ตูน
ใช่ว่าเราเรา ฉันได้ยินนะ
เดี๋ยวพี่ตูนเดี๋ยว ใครทำวะนี่
บอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ใครทำนี่
เชือกหลักพัน
พัดตะวะพี่ตูนวะ
เชือกหลักพัน
อะไรนี่ เดี๋ยว
เฮ้ยนู้นเข้าไปวะ
เดี๋ยวพี่ตูนลมดีหนักจริงไง เดี๋ยวพี่ตูนเดี๋ยว ทุกคน เอาได้แล้ว
คือว่ากันนะ
อะไร
เคยที่บอกมา
ใช่อ่ะ
พี่ตูนทำเหรอ
ว่าเด็กนี้ไหม เกียนู่นนู่นฝั่งนู้น
ไม่นะ ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตูนแป๊บนึงนะแป๊บนึงเดี๋ยวแกแกนี่ก่อน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนนี้คนนี้ไหมที่มาขออยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัว
แกะเชือกสิบนาที
ใช่ เราจะใช้วิชาในการเก็บชักสิบนาที
เส้นว่าเส้นเนาะ เส้นอันอุ้ย
สาบานเลยเหรอ ของวุฒิพี่ตูนสาบานเลยเหรอ ครับเดียวเลย โอเค เอา
เชือกเพลง
มันก็ยากเหมือนกันนะทุกคนเออ
เก
เห็นไหม เรียบร้อยทุกคน เชือกนี้มันก็มันก็ดีแล้วก็ มีก็เสียด้วย
มันกี่พันนะ
ไม่เป็นไรเงียดเซียนอยู่แล้วแต่ว่าไม่ต้องกลัว เห็นไหมตากล้อง โอเค
ไปอ่ะคิดถึงแฟนเนอะ
อ่ะมังนาน
ฮะ
เงียบทำได้อยู่แล้วเห็นไหม
เดี๋ยว
โอเคไปตูนปลามาไป
ไม่มี
สุดยอดมังเงียบตึงมากเลยเงียบทำได้มันเลย
ไม่มีลมที
ตั้งแก่ยี่สิบนาที
มีแล้วมีแล้วเต็มหน้าเลย เยอะเยอะเยอะ วันทูตีมาเลย
มีลมหรือยัง เตรียมพร้อม
ไป
บน
เย้
โอ้ไม่เฉียวแล้วนี่มันเหรอ
เขาปล่อยเชือกเพื่อน
ฮะ
เขาปล่อยเชือกเพื่อน
นี่มาดูอ่ะมาดูอ่ะ มาดูอ่ะลอก ลอก โอ้ยเป็นดีแล้วมันเหรอ มาดูกันว่า มาดูกันว่า ล่อ ล่อ
แข็งไหม
ล่อไม่ลงมุด มึงเอ้ยประตู
อุ้ยแข็งแข็ง
ไอ้เบอร์ เอายังเฉียวเลยอ่ะ
ว้าว้า
หนักหัวเลย ดีมากเออสุดยอด เดี๋ยวจะให้สายไปเลย โอ๊ยเออไปที่จะ เอาเฉียวเลยวุ้เออ ไหนดูดิ เออมันขอสายแต่มันแทงดีแล้วตากล้อง บอกเลยว่ามันสุดยอดมากตัวนี้ ใครชอบก็จะได้
แองดีอ่ะ
อู้ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ ให้ติดลมดีกว่าอย่ามันขอเชือกเนาะ ให้หลาไป เดี๋ยวโอ๊ยเราปล่อยให้มันติดเชือก
เงียด เมียเธอบ้างเงียด
อะไรนะ
เมีย
เนี่ยเหรอโอเคคัดไปก่อน ของมุดไหวไหม ขาดไหมมุดว่า มุดได้สาย ให้สายได้ไหม มันจะไม่เบรกนะมุดนะมึงได้เอง
เออไม่เบรกอันนี้
มา มาลั่นถือเพราะว่ามันเบรกไม่อยู่แล้วมันออกเนียนเลยละ
ไม่กดเช้าเนี่ย
มันขอสายนี่มุดเออ โอเคนะ เอ้ยมึงลั่นตายตึงเปียเลยมึงลั่นลองต้องเลย
ไม่ดี
อะไรอ่ะต้องเลยต้องเลยสักนิดดึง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 สายสักนิดสักนิด สุดยอดไปกันเอา โอเคเตรียมพร้อมเอาให้เรื่อยๆ เออให้เรื่อยๆเออ อ่า
ปล่อยเพื่อนนางเอียด
ฮะ
ปล่อยเพื่อนอย่างนี้
เนี่ยไปแบบนี้
<laughs>
มันมันต้อง
ปล่อยแบบนี้
ดูผ้าเหล็กก่อนลูก มัน
เละเละเดี๋ยวแต่ว่า
ไม่มันถ้าว่าผ้าธรรมดาถ้าธรรมดาเบรกได้ไงแต่อันนี้มันผ้าแดงมา
บังเอียด บังเอียดนี่ของอาพิษ
เอาไปก่อนไปก่อน
ไม่อยากของอาพิษ
ใช่สุดยอด
ในร่ำตายลุกมือเหมือน
มันผ้าแดงมากไงบางรันเข้าใจไหม
ไอ้มันอะข้อเล่าไอ้เรื่อง
ไหนวะ
ของผู้ลองเลยไหมอ่ะ
ไม่เอาเห็นแล้วไหนไหนไหน
แล้วก็จับจับพวกนุ่มเยอะเลย
ตรงเลยพี่ เบาเองเนาะ
อะไร บอกจริงบังเอียด
แต่ว่าหนุ่มมันเหนื่อยหน่อยตัวหนุ่ม
ไหนไอ้ โดดีด้วยหลักเหลือง
เอาล่ะ <laughs>
บังเอียด
มึงเนี่ยล็อกไว้ก่อนไง
ไม่ก่อนนะ
โขกว่าโขกโขกโขก
โอเค โอ้โห ทุกคนสุดยอดว้าว อกมันมาแล้วเงี้ย
ใช่อะ
แต่ว่ามันยังเอียงอยู่เลยมันถูอกเมื่อกี้ โอเคทุกคนตัวนี้บอกเลยว่าเคยได้ไปสุดยอดมากพอมันสุดยอดจริง
เอ้ามึงเงียบ
โอ้โหว้าวอะไรนู่น ขึ้นเฉย ขึ้นหน่อยแล้วโอเคใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยบังเกตีแรงคาลาไปก่อนจริงไม่ได้บุญเอาไม่ได้บุญตัวนู้นเตีย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้าบุญตัวนู้นแหละบังเกตลาไปก่อนเจ๊งเบ้งเดี๋ยวไว้
นี่
ให้